องค์ความรู้การดำเนินกิจกรรมตามแผนการดำเนินงานส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรม สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ ห้า ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ ห้า ประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ภายใต้คุณธรรม ห้า ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญู และเป้าหมายจากปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำดังนี้ ปัญหาที่อยากแก้เป้าหมายที่ หนึ่ง สร้างสภาพแวดล้อมให้น่าอยู่และปลอดภัย กิจกรรมทางเดินไม่รก พบป้ายบอกทาง มีพื้นที่ว่างให้บริการประชาชน ดำเนินการจัดสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกต่อการให้บริการประชาชนเป็นประจำรายเดือน ปัญหาที่อยากแก้เป้าหมายที่ สอง มีวินัยในตนเอง กิจกรรมตรงต่อเวลาสร้างวินัยในตนเอง บุคลากรปฏิบัติตามระเบียบกรมว่าด้วยการลงเวลาปฏิบัติราชการและการลาของข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างประจำและลูกจ้างชั่วคราว กิจกรรมพลังห้าสอ จัดกิจกรรม Big Cleaning Day จำนวน สาม ครั้งเป็นรายไตรมาส ปัญหาที่อยากแก้เป้าหมายที่ สาม ใช้วัสดุสำนักงานและทรัพยากรทางราชการอย่างประหยัดและคุ้มค่า กิจกรรมการใช้เอกสารอิเล็กทรอนิกส์แทนกระดาษ ดำเนินการใช้เอกสารอิเล็กทรอนิกส์แทนกระดาษในการแจ้งเวียนภายในผ่านกลุ่มไลน์สำนักงาน ปัญหาที่อยากแก้เป้าหมายที่ สี่ ประหยัดพลังงานเพื่อลดการใช้จ่ายงบประมาณ กิจกรรมลดค่าน้ำมันเชื้อเพลิง บุคลากรปฏิบัติตามมาตรการการประหยัดพลังงาน กิจกรรม Green Office มุมสีเขียว เจ้าหน้าที่ใช้ถุงผ้าปิ่นโตและแก้วน้ำพกพาแทนการใช้พลาสติก ความดีที่อยากทำเป้าหมายที่ หนึ่ง สร้างองค์กรสุจริตโปร่งใสไร้คอร์รัปชัน กิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่สรพห้าร่วมกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมประกาศเจตจำนงสุจริตกสรผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่สรพห้าเข้าร่วมประกาศเจตจำนงสุจริตและแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริตจำนวน สาม ครั้ง กิจกรรมกำชับนโยบายต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ผู้อำนวยการสรพห้ามอบนโยบายและกำชับบุคลากรดำเนินการตามนโยบายต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบในการประชุมของสำนักงาน ความดีที่อยากทำเป้าหมายที่ สอง ปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่ตนนับถือ กิจกรรมกสรเติมพลังใจใส่บาตรทำบุญ บุคลากรทำบุญและตักบาตรพระสงฆ์ในโอกาสและวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมตักบาตรหรือถวายสังฆทานวันพระ ฟังพระธรรมเทศนาในโอกาสต่างๆ บุคลากรทำบุญและตักบาตรพระสงฆ์ในโอกาสและวันสำคัญต่างๆ ความดีที่อยากทำเป้าหมายที่ สาม แบ่งปันน้ำใจและช่วยเหลือสังคม กิจกรรมสุขที่ได้ให้แบ่งปันจากใจกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน บุคลากรร่วมกิจกรรมมอบสิ่งของบริจาคของกรมเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้กับมูลนิธิหลวงตาน้อย กิจกรรมมอบของขวัญวันเด็กแห่งชาติปี สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรร่วมกันจัดหาของขวัญและเข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ ของกรมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมปันสุข กิจกรรมให้เลือดต่อชีวิต บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมให้เลือดต่อชีวิตจำนวน สอง ครั้ง กิจกรรมส่งต่อปฏิทินเก่า บุคลากรร่วมกิจกรรมส่งต่อปฏิทินเก่าเพื่อใช้ประโยชน์โดยส่งมอบให้กับมูลนิธิช่วยเหลือคนตาบอดแห่งประเทศไทย ความดีที่อยากทำเป้าหมายที่ สี่ ส่งเสริมวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทย กิจกรรมกสรใส่ผ้าไทยเปิดศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่สรพห้า ร่วมแต่งกายผ้าไทยเปิดศักราชใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมแต่งกายย้อนวันวานสงกรานต์สุขใจ ผู้อำนวยการและเจ้าหน้าที่สรพห้า จัดกิจกรรมแต่งกายย้อนวันวานสงกรานต์สุขใจ สืบสานประเพณีสงกรานต์สรงน้ำพระและรดน้ำขอพร เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมว่ายงามตามแบบไทย บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมว่ายงามตามแบบไทย สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ ห้า ขอบคุณค่ะ